เมื่อความกลัวและความวิตกกังวล รุมเร้าเข้ามาในจิตใจของเรา ทำให้เรารู้สึกหนักใจบางครั้ง หายใจไม่ออก บทเรียนนี้ครับจะทำให้เราได้มีโอกาสที่จะวางใจในพระเจ้า ได้เรียนรู้วิธีที่เราจะเอาชนะความวิตกกังวลและความกลัวได้ ความวิตกกังวล และความกลัว คือสภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่เรา เผชิญในชีวิตประจำวันของเรา เราจะมาดูกันครับว่าความวิตกกังวล และความกลัวนั้นแตกต่างกันยังไง ความวิตกกังวลคือ ความรู้สึกไม่สบายใจ หรือกังวลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มักจะไม่ได้มีสิ่งที่กระตุ้นที่ชัดเจน แต่เป็นความรู้สึกเป็นความคิด ที่อยู่ในความรู้สึกของเรา กังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีลักษณะที่ กว้างและไม่ได้มีความชัดเจนมากอย่างเช่น กังวลว่า ผลสัมภาษณ์งานจะเป็นยังไง กังวลว่า เราจะทำคะแนนสอบได้ดีแค่ไหน หลายๆครั้งความกังวลจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วย อาจจะมีอาการใจสั่น เหงื่อออก หายใจไม่ทั่วท้อง สำหรับความกลัว ความกลัวคือการตอบสนองทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุกคามเรา ในเหตุการณ์ปัจจุบันนั้น ความกลัวนั้นจะเกิดขึ้นเข้ามา เป็นสิ่งที่กระตุ้นในร่างกายของเรา อย่างเช่นเวลาเรา เดินมาในซอยและเราเจอสุนัขอยู่กลุ่มหนึ่ง บางคนมีความรู้สึกกลัว ว่าสุนัขเหล่านั้นจะมาทำร้าย เป็นสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าและเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันคุกคามชีวิตของเรา มันเป็นนกลไกทางธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อที่จะปกป้อง ตัวเราเอง ต่ออันตรายที่เรามองเห็น ดังนั้นเองเราจะมาดูกันครับว่ามุมมองของคริสเตียน เราควรมีมุมมอง ต่อความวิตกกังวลและความกลัวอย่างไร พระเจ้าสอนเรา ผ่านพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องความวิตกกังวล ไว้ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ว่า อย่ากังวลในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งที่พวกท่านทูลขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ พระคัมภีร์สอนเราครับ ให้เราละเอาความกังวลไว้กับพระเจ้าโดยการอธิษฐานร้องทูลพระองค์ ความกังวล ไม่ได้ช่วยให้ปัญหามันหายไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา พูดคุยกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระองค์ มอบความกังวลนั้นไว้กับพระเจ้า จะทำให้เราสามารถมีชัยชนะ เหนือความกังวลนั้นได้ครับ พระคัมภีร์พูดเกี่ยวกับความกลัวไว้ว่า ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อ7เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา พระเจ้าประทานใจที่ มีความรักรู้จักบังคับตน ไม่ได้ประทานใจที่ขาดกลัว ดังนั้นเองเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา กลัวอยู่ในชีวิตของเรา ผมอยากหนุนใจเราครับว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามและเอาชนะความกลัวนั้นได้ เพียงแต่เราวางใจในพระองค์เท่านั้น เราจะเอาชนะความวิตกกังวลและความกลัวได้อย่างไร ที่หนึ่งครับ ไว้วางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่5ข้อ7บอกว่า จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใย พวกท่านทั้งหลาย ความกังวลที่เกิดขึ้นให้เราละไว้กับพระเจ้า ถ้าเรามีของสิ่งหนึ่งที่เราถืออยู่ ยิ่งถือยิ่งนานก็จะยิ่งหนัก ความกังวลก็เหมือนกันครับ บางทีบางครั้งเรากังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคต เมื่อเรายิ่งกังวลไว้นานสิ่งนั้นก็จะเริ่มหนักขึ้นและหนักขึ้นในชีวิตของเรา วิธีการครับ วางสิ่งนั้นลง ละสิ่งนั้นไว้กับพระเจ้า ให้พระเจ้า เข้ามาดูแล ในชีวิตของท่าน และเราจะสามารถที่จะ ต่อสู้และเอาชนะความกังวลนั้นได้ 2ครับยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่41ข้อ10อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา พระเจ้า ประทานพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์ จะทรงโปรด ดูแลเราและอยู่กับเรา เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ ด้วยตัวของเราเองครับ อาจจะมีความกังวลอยู่มากมาย ที่เราคิดและกังวลถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่พระเจ้าอยู่กับพี่น้อง พระเจ้าสัญญาไว้ว่าพระองค์จะเสริมกำลังท่าน ขอให้เรามีพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงเรา สามารถที่จะเผชิญปัญหา โดยมีพระองค์อยู่เคียงข้างท่าน 3ครับอธิษฐาน อย่างจริงใจ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 บอกว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ การอธิษฐานจะช่วยปลดปล่อยความกังวลที่เรามีอยู่ แน่นอนครับว่าการอธิษฐานเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ได้ช่วยให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ หลายหลายครั้งเราเองต้องเป็นคนนั้นที่ลงมือทำลงมือในการแก้ปัญหาด้วย แต่การอธิษฐานเป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจในพระเจ้า เป็นการแสดงออกถึงการที่เราเอาความไว้วางใจไว้กับพระองค์ พึ่งพาพระองค์ และขอพระเจ้านำในชีวิตของท่าน เมื่อเราอธิษฐานแล้วร้องทูลพระเจ้าแล้ว ลงมือทำครับ ลงมือที่จะแก้ไขปัญหานั้น ลงมือแก้ไขสิ่งที่ทำให้ท่านกังวลใจ อย่าปล่อยให้ความกังวลใจเกาะกินในใจของเราครับ ทำอะไรบางอย่างโดยพึ่งพาพระองค์ ผมเชื่อครับว่าเมื่อเราอธิษฐานอย่างจริงใจ พระเจ้าจะทรงนำพี่น้องอย่างแน่นอน 4ครับ ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ เมื่อเราอธิษฐานและใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างกับเรา ให้เราเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญสถานการณ์นั้น เพราะอะไร อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าเปิดเผยกับพี่น้อง ดังนั้นเองพระคัมภีร์จะช่วยเราให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามความกังวลใจนั้นได้ หนุนใจพี่น้องครับ ถ้าวันนี้ถ้ารู้สึกกังวลใจ เปิดพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่านด้วยกันครับ โฟกัสอยู่กับพระเจ้า ให้พระคำของพระเจ้าเสริมกำลังท่าน และเล้าโลมใจท่านครับ 5 ครับ จงดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้า 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ ความรักสามารถที่จะขับไล่ความกลัวออกไปได้ เราอาจจะมีความกลัวบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา บางคนกลัวการลงโทษ บางคนกลัวตกนรก มีความกลัวบางอย่างที่เผชิญอยู่กับในชีวิตของเรา แต่พระคัมภีร์สัญญาไว้ว่าในความรักไม่มีความกลัว ในความรักนี่คือในความรักของพระเจ้า พระเจ้าทรงโปรดรักเราทุกคน เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดรักเราแล้ว ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้โดยปราศจากความกลัวได้ เพราะเรารู้ครับว่าพระเจ้า ครอบครองทุกอย่างอยู่ พระองค์จะทรงโปรดดูแลเราในทุกๆเรื่อง ให้เราไว้ใจพระเจ้าและรู้เสมอว่าพระเจ้าทรงรักพี่น้องครับ ใช้ชุมชนคริสเตียนเป็นกำลังใจ 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 11 เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น พระคัมภีร์หนุนใจให้เราเป็นคนที่มีส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างคนอื่น หนุนใจพี่น้อง หนุนใจคนที่อยู่ในคริสตจักร หนุนใจคนที่อยู่ใน LG หรือแม้กระทั่งหนุนใจเพื่อนๆของเราที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้า ชุมชนคริสเตียนเป็นชุมชนที่พิเศษครับ เป็นชุมชนที่พี่น้องในคริสตจักรอยู่ร่วมกัน และช่วยเหลือกัน และหนุนใจกันและกันในการเดินติดตามพระเจ้า ถ้าเรามีความกังวลต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดความกลัวบางสิ่งบางอย่าง พี่น้องในคริสตจักรจะช่วยเหลือท่าน อธิษฐานเผื่อท่าน และหนุนใจท่าน และเราจะก้าวข้ามความกังวลนี้ไปด้วยกันครับ ดังนั้นเอง ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องการเอาชนะความวิตกกังวล และความกลัว ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อ ความรักและความวางใจในพระเจ้า ยึดมั่นอยู่ในพระวจนะคำของพระองค์ อธิษฐาน อ่านพระวจนะพระเจ้า ใคร่ครวญ และมอบชีวิตให้กับพระองค์ ผมเชื่อครับว่าเราจะสามารถเอาชนะความกลัวได้และความกังวลได้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ